เห็นเลยเห็นเห็ดพี่น้องเห็นเห็ดบดเห็นดอกหนึ่งเห็นเป็นหมูพี่น้องเอ้ยเห็ดบดกำลังออกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้คนกำลังหาคนกำลังหาอะไรข้าวกลมากับเอื้อกคือเก่าไม่ใช่ มากับเอื่อยสองคนพี่น้องรอหลุดรอชมพี่น้องเมื่อกี้นีได้ไปแล้วหน่อยหนึ่งไปเด็กเล็งอยากหาบุ๊สิได้พอแกงเ่บอกพี่น้องแถอแม่ก็แถวพอพล้ไปฮะบุ๊ทั้งหมดไปแดกุอีกมองหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปคือสีขาวๆ กูซืขาวๆพี่น้องปะทูเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดบอดเฮ็ดฝนออกอยู่ในหาเฮน้าเขาเจ้าได้นี่พี่น้องเขาขี่รถแจ็คมาหาเอาเอ้ยไปพี่น้องรุ่นต่อเฮ้ยนี่พี่น้องเฮ็ดหักออกพี่น้องเอ้ย ọt bò lai đọc hết ọt bò lai bố hết nên nhìn ở lại con hà đô phía còn con này hết bộ cà bỏ, lọ chân mười phía

แกงเสบพี่เสะสามนี่พี่น้องเอ้ยเ็ดต้อเนี่ก่อนเนี่ยต้อกุ้งเห็ดข้าวนี่าออกต้อกุ้งต้อติ๋วพี่น้องเอ้ยนี่เวลาเ่าเก็บมันสิริง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยพูดิแกงเสบพี่น้องถัด้าไหวก็คือว่าปรทธานมึงประธานคนอื่นคนอื่นมาผู้อยู่ไกลข้าจะมาไหวก็ฮ้อง เอากระสีเอาสำเนียไปแกงพี่น้องมาอยากตัดตีนเลยอยากตัดขาวันดวมืออื่นเอามาหาใหม่พี่น้องเย อื่นมาหาอีกพี่น้ององื่นนี่ก็ลออกอีกนี่นี่กำลังออกพี่น้องนะเข่าวนะกำล,ลังออกพี่น้องนะขี้ขาวกำลังออกเลยอืมขาอนี้ก็มีกินออกในข้างเดียวเด้พี่น้องเลยเอาบดช่องขาเฮ้พี่น้องเอ้ยกำลังออกในน่นนี่นะ กำลังเป็นกระติ่งขึ้นมากําลังออกหุยงานแต่ใจพี่น้องเว้ยงานเลยเจ้ฮู้หูเหมือนจีท่านข้าเจ้าได้บอกงโหูเลยอันนี้ก็มีเห็นพี่น้องฮิตนะ ออกไลนนี่เธอมันได้ไหมนี่ไพี่เน้องอสิบห้าดอนใหม่เอื่อนหางเมื่อกี้นี่เห็นคนหางแว๊บแว๊บ นอย่งกะจกอาหารกัดกับเฮานี่แต่พี่น้องเอ้ยไปซื้ออยู่ซื้อกินกับบ่บ่ไว้เงินบ่ได้หาจะไปเอาเงินมาใส่รายได้บ่มีพี่น้องเอ้ย เอาขี่รถมาสองคนก็ไแม่มี่บัดทองหายท่องหน้ามาพี่น้องเอ้ยหยัดมาทันตอนนี้อย่างหาเห็ดพี่น้องเอ้ยอย่างจนจะเป็นลมเลย theo anh anh đã khua cả vợ đình nhang ừ có mà ừ có lạc hào cả vợ nhanh đâu chân bớt có hết bốt anh hát cả ổ khuôn vật lai có hết bốt ก่อย yeah, ่เพรกกัญญาล่อร okay. like. ับเอ่ยคนลัขังให้ปวให้ปวกกระบอกพี่น่อยห้าปันหา ตอพี่น้องเลยมาหลุนพี่น้องตอนี่สังเกตมาประทันข้าเจ้าพี่น้องเข้ามาประทันเพิ่นข้าเจ้าเอาเบิดพี่น้องเย้ยข้าเจ้าเอาเบิดเลยอันนี้ชื่อเฮ็ดพี่น้องนี่ เสียดายเด็นกน้องพี่น้องเนาะเขาจะเอาหมดเลยมาบัต้านผืนโอ้เขาจะเอามีแต่อันนี้ใหญ่ดอกหน่อยมอั้งเสียดายพี่น้องเสียดายมาบัท้านเขาจะออกไล่ดิค่ะเขาจะเอาหอ่อเอาหออ่อไปนั่นเลย พี่น้องมาหอดเกล็ดน,นะพี่น้องเอ้ยผดโพเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮ็ดก่อนทงังอันนี้ก็เฮ็ดบดเฮ็ดบดพี่น้องเฮ็ดบดอันนี้คือเฮ็ดนี่แต่อดอกบักใหญ่บักใหญ่ ขาวพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวฮาเห็ดขาวพี่น้องเห็ดบดนี่มีแต่ดอกงามๆผักติ๋วเขาก็เก็บมาเรียบร้อยพี่น้องอันนี้เห็ดขาวเห็ดกำลังออกงางามพี่น้องเอ้ยเห็ดกำลังออก อีกมันท้องสมื่อแหงออกข้าจับขันเมมาข้าจับป้าไว้ซับเนี้นะแหงออกใหญ่ซับเนี้แหละแต่ว่าข้าจับวัปล่อยให้ให้ใหญ่หน่อยหน้อยหลายคนหลายเก็บพี่น้องเลยใครจะเก็บใครจะเก็บอันนี้ดอกเดียวได้พี่น้องเนี่ยดอกเดียวเก็บดอกบักใหญ่อันนี้เห็ดขาวพี่น้อง เขาสีแกงแบอนี้นะแกงเฮ็ดพี่น้อยอันนี้กระดอกหนึ่งดอกหน่อยเฮ็ดนิคราวลายดอกเจ้าพี่น้อยโอ้โอันนี้ดอกหน่อยแกงพอดีแเสบพี่น้องเอ้ยซำนี่มากระเบื้อดูลูกล่ะใส่แกงเห็ด เอาสิแกงเฮดพี่น้องเอ้ยแกงเฮดใส่ผักติ่วอ่อนมาเดอ้อพี่น้องใครอยากกินแกงเฮดน้ำซาวโบลายกระหมดจอมานำเดอ้อมาจอมาเลยเดอ้อซาวบลายกะสีเดะซอยเฮดแกงเน้พี่น้องเอ้ยซอยเฮดแกงก่อนฝากก็ไลก์ก็แชร์กดติดตามกด subscribe ให้ซาบไุไรในเดอ้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประก,การใดก็ขอโทษขอขอภัยหลายๆ แกงเห็ดนะไปแล้วพี่น้องปากก็ไค์ก็แช่เดอ้อพี่น้องเดอ้อคาเาบิ่งมาชมสองซาบุไล่เนี่ยเดอ้อพี่น้องเดอ้อซาบุไลกับบุหัวยอดวิวเป็นยังคือบอไลสาเหตุยังซาบุไล่กับบจักให้พี่น้องคอมมิ์มาบอกซาบุไล่เนี่ยเดอ้อพี่น้องเดอ้อหรือว่าขีบซา,บ,าไปไปบุไล่บอเปตาเบิ่งหรือว่าคำว่าวบมวนบหรือว่าเนใดกับอันนะ ให้พี na, ่น้องเขามาคอมเมนต์มาบอกแล้นะพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ไลก็ยังบ่ฮู้บ่จักยังบ่เป็นหยังนะพี่น้องเอ้ยซาบุไลก็ยังบ่เป็นถ้าพี่น้องบอกว่าเออแนว้แนวนี้ซาบุไลก็สิได้มาปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสดีเด้อบทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่รวยเงินทองสบดี